บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ GBPUSD สกุลเงิน GBPUSD ตลาดเรามองว่ายังอยู่ในแนวโน้มของเทรนขาลง เราจึงให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน swing high โซนแนวต้านนั้นจะอยู่ที่ราคา 1.32916 ถึง 1.33342 กลยุทธ์ในการซื้อขายนั้นรอสัญญาณแท่งเทียนที่ 1 ขึ้นทดสอบที่โซนแนวต้าน swing high เมื่อราคาขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้าน swing high แล้วเราจะรอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว PA Sell เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว PA Sell ที่โซนแนวต้าน swing high ให้เรากดคำสั่ง sell ลงมาเก็บ TP ที่ราคา 1.32467 TP ที่ 2 อยู่ที่ราคา 1.32261 Stop Loss อยู่ที่ราคา 1.33441 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของ GBPUSD